อ่าสวัสดีครับก็กลับมาพบกับ ArcTJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง จุดตกต่ำของ Black Ops 7 นะครับผม เอาจริงๆ ถ้าไม่นับเนื้อเรื่องที่แบบกากแล้วแบบแย่มากเอาจริงๆโหมด multi หรือโหมด End Game เนี่ยแล้วก็โหมดซอมบี้เนี่ยก็คือทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม เอาจริงในส่วนของ multiplayer เนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะ สำหรับภาค Black Ops 7 รวมไปถึงคอนเทนต์ End Game มันก็เพลินๆสนุกดีนะครับก็จะมีแค่โหมดเนื้อเรื่องนั่นแหละ แต่คราวนี้ตัวเลขนี่สิ ตัวเลขมันไม่ได้แบบบ่งชี้ว่าเกมมันสนุกอะไรขนาดนั้น นะครับผม หลายคนที่อาจจะเคยได้ข่าวมาบ้างนะครับผมก็คือ เกม Black Ops 7 เนี่ย เรียกได้ว่าแบบเป็นภาคที่คนเล่นออนไลน์น้อยที่สุดเลย นะครับอันนี้ก็คือเรา track จาก Steam นะครับผมซึ่ง Steam เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่จำนวนผู้เล่นทั้งหมดนะเพราะว่ามันก็มีในส่วนของคอนโซลคอนโซลอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็เป็น indicator ที่แบบบ่งชี้ได้ดีเลยว่า เกมแต่ละเกมเนี่ยแบบสุขภาพเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่น นะครับเอาเป็นว่า ในช่วงเดือน Jan แล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าคนเล่นเนี่ยคือน้อยลงแบบมากๆถ้านับจากใน Steam นะ คือเป็นจุดที่แบบน้อยที่สุดอันนี้คือรวม Warzone อะไรที่มันมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ยังยังคงน้อยอยู่ดีนะครับผมคือ Black Ops ตัวตัวตัว Black Ops 7 เนี่ยจำนวนผู้เล่นเนี่ยคือมันจะรวมทั้ง คนที่มาจาก Warzone ก็ดีหรือคนที่มาจาก multi หรือว่าโหมดอื่นๆอะไรเงี้ยเรียกได้ว่าแบบน้อยมากๆผู้เล่นน้อยที่สุดเท่าที่ เท่าที่เกมเคย record มาเลย นะครับผมอยู่ที่ประมาณเอ่อ สี่หมื่นถึงหกหมื่นอะไรเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆก่อนนั้นเนี้ยมันมันมันแบบยืนพื้นแบบแปดหมื่นถึงแบบแสนกว่าๆอะไรอย่างงี้นะครับในภาคแปดกับเจ็ดแต่พอมาพอมาภาคเนี้ยแม่งลงไปอีก อืมภาคเนี้ยมันลงไปอีกนะครับผมซึ่งก็อาจจะแบบ ผมก็มาพยายามมามานั่งคิดว่าเออมันเป็นมันเป็นเพราะอะไรวะ ทำไมมันถึงแบบ เออลงเยอะขนาดนี้ นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าตัวเกมเนี่ยมันออกมาในช่วงที่มันแบบ มาไม่ใช่ช่วงที่ดีอะละกัน เนื่องจากว่ามันมี Battlefield หก ด้วยนะครับออกมาใกล้ๆกันแล้วก็ Battlefield หก เนี่ย เอ่อถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยความช่วงฮันนีมูนมันจะแบบมามันจะหมดไปละก็คือคนเล่นน้อยลงแบบหายไปหายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดี๋ยวนะผมก็จะมีพูดถึงเหมือนกัน นะครับแต่ว่าใดๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบ refresh แบบ Battlefield หกกันเนาะแบบมันไม่ได้ออกมานานมากแล้วอะ เออแล้วภาคเนี้ยแบบแสงสีเสียงความแบบตุมตามอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้คนหาย อืมคนก็เลยแบบเทแบบบางคนก็คือเท Black Ops 7 ไปเลย เท Call of Duty ไปเลยนะครับ รวมไปถึงการมาของเกมใหม่น้องใหม่มาแรงนะครับ อย่าง Arc Raider นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างที่จะ Impact ผู้เล่นอ่า Black Ops หรือ Call of Duty ก็คือ First Person อะพวกแบบพวกแบบแนว shooter ทั้งหลายเลยอะมันก็วนๆกันอยู่ประมาณเนี้ยคนก็หนีไปเล่นแบบ Arc Raider กันหมดเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เป็นปีแห่ง Arc Raider จริงๆนะครับ เราก็คิดว่าน่าจะทะยานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่า Arc Raider เนี่ยเป็นเกมที่แบบกระแสดีมากๆ มันก็ดึงผู้เล่นจากไม่ใช่แค่ Black Ops 7 แต่ว่าดึงของ Battlefield หก มาด้วย ถ้าสมมติว่านับกันปีต่อปีเนี่ย ช่วงปี ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบห้า หนึ่งปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยจะเห็นเลยว่าจำนวนผู้เล่นในใน Steam ก็คือลดลงปรับประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับผม อันเนี้ยอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเพราะว่า Call of Duty มันออกภาค ภาค Modern Warfare สอง แล้วก็ต่อ Modern Warfare สาม เลย รวมไปถึง แล้วก็เช่นกันรวมไปถึงอ่า Black Ops หก แล้วก็ Black Ops เจ็ด คือมันเกิดความเบื่อ มันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบตัว core mechanic core gameplay มันจะคล้ายๆเดิม มันต่างกันแค่แบบ skin ต่างกันแค่ธีม แล้วก็แบบลูกเล่นนิดๆหน่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะพูดว่ามันก็คือ Black Ops หก Reskin ก็ก็ไม่ก็ก็ไม่ผิดนะ ไม่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับผมเพราะว่าตัวเกมมันก็จะมีความใหม่ในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะยัง base จาก core เกมนึงนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้มันเกิดความเบื่อหน่าย เกิดขึ้นใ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 จผู้เล่นนะครับอืมมันก็เลยทำให้แบบเอออารมณ์แบบเออปีนี้skip ดีกว่าไปเล่นเกมอื่นเนี่ยคนมันก็เลยยิ่งเล่นน้อยลงไปอีกนะครับ คือถึงขนาดแบบง้อถึงขนาดแบบเอา เอส บี เอ็ม เอ็ม แบบให้มันเป็นแบบ Open Matchmaking อะไรเงี้ย แต่ก็กลายเป็นว่าไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่าเอาจริงๆ คนที่รู้จัก เอส บี เอ็ม มันก็คือมีแต่พวกแบบพวก hardcore fan อะไรเงี้ยคนเล่นทั่วไปไม่รู้จัก ไม่มีใครรู้จักหรอก เอส บี เอ็ม คืออะไรอะไรเงี้ย เออแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไงก็คือรู้รู้แค่ว่าเออมันไม่สนุกก็ไม่เล่นต่ออะไรเงี้ยเอาเป็นว่าภูมิ Asian เนี่ย กับเกม Call of Duty Black Ops เจ็ดอะต่อให้มันเป็น Open Matchmaking ผมว่าแม่งโคตรตึงเลยเพราะแม่งรวมแต่แบบคนที่แบบชอบเล่นจริงๆ ก็คือ hardcore fan อะใน region เอเชียนะ แต่ถ้าเป็นอเมริกาออสเตรเลียก็น่าจะปกติแหละ ก็น่าจะดีสำหรับเขา อืมใดๆก็เลยทำให้ตัวเกมเนี่ยแบบไม่ได้แบบประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาคที่ตกต่ำที่สุดในตระกูล Call of Duty เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยทาง Activision เขาออกมาบอกแล้วว่าเออเดี๋ยวเขาจะแก้นะ เดี๋ยวเขาจะแบบไม่ออกเกมแบบติดกันแบบนี้แล้วนะ ก็คือจะแบบเป็นคนละธีมโดยชัดเจนเลยนู่นนี่นั่นอ่ะก็ว่าไปก็รอดูกันต่อไป ถ้าถามว่าซีรีส์ Call of Duty จะพังไหมผมว่าไม่พังไม่ล้มง่ายๆหรอกอืม too big to fail คือผมว่ายังไงเขาน่าจะต้องกลับตัวทันแหละก็น่าจะต้องดูกันต่อไปนะครับอืมแล้วก็มีเรื่องของพวก technical issue อีกก็คือเรื่องของพวกปัญหาในตัวเกม บั๊กบ้าง crash บ้างเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยเอ่ออะไรวะ Warzone เห็นในยูทูบเบอร์ Swag อ่ะ มันลบเกมทิ้ง <laughs> เพราะว่ามันลบเกมทิ้งเพราะว่าเกมมัน crash เว้ย เออ แล้วแบบตอนนั้นเขากำลังเล่นอะไรวะ ไอ เขามันต้องชนะติดกันกี่ครั้งเนี่ยมันถึงจะได้ลายลาย camo ปืนเทพๆอะไรก็ว่าไปของ Warzone มันนะ อืมปรากฏว่าเขาติดชนะติดต่อกัน สามสิบ กว่าครั้งมั้ง แล้วพอครั้งที่ สามสิบแปด ก็คือแบบเกมหลุดแม่งลบทิ้งแล้วเล่นไปเล่น Arc Raiders เลย อย่างฮาเลย <laughs> อืม แต่ว่าใดๆนะผม อย่างที่ผมบอกนะ Steam มันเป็นแค่ตัวบ่งชี้ เป็นแค่เป็นแค่ indicator แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมเห็นข่าวว่า ใน คนเอ่อในใน PlayStation ใน Xbox เนี่ย Black Ops 7 ก็ยังเป็นเกมที่ติด top สาม คนเล่นเยอะที่สุดนะ เอาจริงๆเยอะกว่า Battlefield อีกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แบบว่าเหมือนกับทำมาเพื่อคอคอนโซลเนี่ยเป็นแบบ ใดๆ คนที่รู้ดีที่สุดเนี่ยก็คือคงจะเป็น Activision นะครับ เป็นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Activision เขาก็รู้แล้วว่าตัวเลขมันเป็นยังไง ใน พี ซี เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีหรือแบบแย่เลยแหละ แต่ว่า ในคอนโซลมันอาจจะทรงๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าถามผมส่วนตัวนะอย่างที่บอกครับประสบการณ์ภาคนี้ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่า เอส บี เอ็ม เอ็ม มันจะน้อยลงก็จริงนะ แต่ด้วยความที่คนเล่นมันน้อย อืม แล้วก็บวกกับเรื่องของ ping อะไรเงี้ย สังเกตได้เลยว่าคุณผู้ชมทุกคนเล่นนะเกมมันจะมี ping สามสิบ กับ ห้าสิบ จากที่เมื่อก่อนเนี่ย ping สามสิบ กับ หกสิบ เจ็ดสิบ เพราะอะไร เพราะว่าอ่า Microsoft นะครับ มันทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์ตัว Black Ops 7 เนี่ย จากที่เมื่อก่อนไปอยู่ในเอ่อ Amazon ให้ไปอยู่ใน Azure Microsoft Azure ก็คือเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft นั่นเอง นะครับ ซึ่ง Data Center ของ Azure เนี่ยก็คือดีนะครับ พอมันไปเซิร์ฟฮ่องกง ping เราไปยังน้อยอยู่นะประมาณ ห้าสิบ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ เราเจอ ping สามสิบ กับ ห้าสิบ บ่อยมากๆนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าคนไปกองกันอยู่ที่ห้อง ping ห้าสิบ ก็คือฮ่องกงนะครับ เนื่องจากว่า ping สามสิบ กับ ห้าสิบ มันไม่ต่างกันมากเว้ย เออ คราวเนี้ยถ้าสมมติว่าผมใช้เอ่อ NetNuma อะไรเงี้ย ใช้โปรแกรมล็อกล็อก ping เลยล็อกไว้ที่ ล็อกไว้ที่แบบเอ่อเซิร์ฟสิงคโปร์ ping สามสิบเนี่ย เอาเป็นว่าผมจะไม่เจอห้องเลย แทบจะไม่เจอห้องยิ่งหลังเที่ยงคืนไป ไม่เจอห้องเลย นะครับ เพราะว่าคนมันไปกองอยู่ที่ห้า ping ห้าสิบ ห้อง ping ห้าสิบกันหมดนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องเล่นแบบปกติ หาห้องแบบปกติไป ไม่ต้องแบบล็อก ping ล็อกอะไรมากมาย นะครับผม แล้วก็เจอแต่หน้าซ้ำๆเดิมๆแบบไม่มีผู้เล่นใหม่เลย ขนาดเปิดฟรียังแบบแห้งไงแบบโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นภาคที่ fail ที่สุดจริงๆแหละอืม แต่ก็ต้องรอภาค Modern Warfare สี่ นะว่า จะเป็นอย่างไร เอาล่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้กำลังเล่นอยู่หรือเปล่า หรือว่าเลิกเล่นไปแล้ว หรือว่าไปเล่นเกมอื่นแล้ว หรือว่าเล่น Battlefield อะไรอย่างนี้ ส่วนตัวผมก็คงยังเล่นเกมนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผม และอาจจะมีพักบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมผมก็รู้สึกว่าแม่งแบบสมองเน่า brain rot มากนะครับก็เกมเกมนี้ที่แบบว่าแม่งโคตรแบบ addictive อะทำให้ติดมากๆอย่างเงี้ย เออคำว่าเล่นตาเดียวหรือตาสุดท้ายนี่ไม่เคยมีอยู่จริง นะครับ โอเคครับ ก็หากชอบนะครับ กดไลค์ใช้กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่อง ArcTJX ด้วยนะครับผมสำหรับในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมี ประมาณนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยว ArcTJX ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Dog available for deployment.
Target dropped.
Ready for delivery.
That's ten. Miss Kagan will be very pleased with your work today.